Organization เพื่อ recruit คนนะครับทำเหมือนอะไรครับทำเหมือนโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์ของ CP ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นชัดว่าในปัจจุบันนะครับ การใช้กลยุทธ์ในการสรรหาคนต้องเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมๆแล้วนะครับ พอจะมีคำถามต่อไหมครับ อันนี้คือสรุปนะครับ ขอบคุณครับ
คือผมคิดว่าในการสอบ เที่ยวนี้เนี่ย มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เอาขึ้นมา ไม่ได้หมายความว่า ถูกหรือผิดแต่ว่าเป็นแนวในการตอบอันนี้คือแนวของฉลอง ผมจะขออนุญาตเสนอแนวที่ผมตอบ คือเราให้ทีมวิชาการข้อสอบนี้คือข้อสอบที่ออกประจำซ้ำๆข้อนี้ออกบ่อย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาข้อนี้แล้วลองวิเคราะห์ว่ามุมตะกี้ที่ฉลองหลงรักเขามองเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วมุมที่ผมมองเป็นอย่างไรแล้วเพื่อนลองคิดดูนะครับมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด นะครับ คือ ในข้อนี้เนี่ยผมตีโจทย์ไว้ 2-3 อย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า องค์กรสมัยใหม่ ผมจะต้องพยายามตอบให้ได้ว่ามุมที่ผมมองเรื่ององค์กรสมัยใหม่เนี่ยคืออะไรนะครับ ข้อที่สองเนี่ย กลยุทธ์อย่างไรกลยุทธ์มีสองด้านคือ การบริหารทรัพยากรกับการพัฒนา ทรัพยากร ก็คือ HRM กับ HRD นะครับแล้วก็มาว่าถ้าคุณไม่ทำมันมี risk กับ crisis ขึ้นมาได้อย่างไร มุมคำถามอีกอันหนึ่งแต่ที่สุดแล้วเนี่ยที่ผมให้น้ำหนักมากที่สุด คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ damage ที่มันเกิดขึ้น damage ที่เกิดขึ้นคือคนล้นงานหรืองานล้นคน นะครับแล้วสิ่งที่ตามมาคือขวัญกำลังใจและคุณภาพที่ และสิ่งที่วัดเป็นปริมาณออกมาก็คือคนออกจากงานนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมตีโจทย์ไว้นะครับตอนนี้ แนวที่ผมตอบเนี่ยนะครับ คือ ผมตีโจทย์ว่าองค์กรสมัยใหม่เนี่ยก็คือ HBO ทุกคนจำรูปของอาจารย์พลอยได้ใช่ไหมฮะว่ารูปคนนะครับ เครื่องจักร องค์กรเครื่องจักรก็คือแขนขา ในการที่เป็นกฎบังคับ องค์กรสิ่งมีชีวิตเนี่ยคือ ความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับแล้วก็องค์กรบริหารตัวเองทำหน้าที่เหมือนสมองวัฒนธรรมเป็นหัวใจ unwritten rule คือกฎที่ไม่ได้เขียน บางบริษัทเราไม่ต้องเขียนกฎแต่ทุกคนรู้ว่าควรทำอย่างไรนะครับทีนี้ผมก็จะวิเคราะห์ต่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรื่อง HR เนี่ยสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยมันต่างอย่างไร สมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่า HR Manager วันนี้เราเรียกว่า ฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ ทีนี้อาจารย์จะสอนเราตลอดเวลาว่ามุมมองเรื่อง HR มันเปลี่ยนไปนะครับสมัยก่อนเรามอง HR เนี่ย เป็นต้นทุน วันนี้เรามอง HR เป็นทรัพย์สิน แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ย ในการที่จะตอบโจทย์ข้อนี้คือว่าคุณต้องตอบให้ได้ว่า HR strategy เนี่ยมันต้องเป็นแนวทางเดียวกับ business strategy ของบริษัทนะครับ ผมก็อ้างไปข้อหนึ่งทฤษฎีนิดหน่อยเข้ามาว่าเดฟ อูริชพูดถึง4เรื่องนี้ซึ่งเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมบอกว่าการที่ผมจะมีนโยบายบริหาร HR ที่ดีเนี่ย หนึ่งมันต้องมี fair wage คือค่าจ้างที่เป็นธรรม สภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีความมั่นคงทางรายได้อันนี้คือนโยบายการบริหารบุคคลที่ทำไงเราถึงจะสามารถคีปคนให้ได้อยู่กับเราให้ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเขียนว่าเป้าหมายนะครับ ของ HRM เนี่ยก็คือการสร้างอันนี้คือทฤษฎีที่อาจารย์ผมพยายามจะเน้นทฤษฎีออกมาให้เยอะๆนะครับแล้วก็ผมจะตบท้ายว่าการที่เราจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงแล้วก็วิกฤตความเสียหายที่เกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญซึ่งจะตอบโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือ demand forecasting กับ supply forecasting สิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรปัจจุบันเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำ demand forecasting คนส่วนใหญ่จะละเลย supply forecasting อันนี้เข้าใจใช่ไหม demand forecasting คือทุกปีเนี่ยคุณจะทำบอกว่าปีหน้าคุณจะรับคนเท่าไหร่ คุณจะรับฝ่ายนี้เท่าไหร่ฝ่ายนี้เท่าไหร่ แต่คุณไม่เคยถามตัวเองว่าคุณจะหาคนจากที่ไหนแล้วทุกครั้งคุณก็จะมีปัญหากับฝ่ายบุคคลทำไมอยากได้คนแบบนี้แล้วคุณหาคนให้ผมไม่ได้สักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากคนล้นงานหรืองานล้นคนเนี่ย มันมาจากเรื่องของการไม่มีการทำ supply forecasting เป็นหลักนี่คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วผลวิกฤตที่ตามมาคือคุณมีแต่ demand forecasting แต่คุณไม่ทำ supply forecasting นะครับนี่คือมุมที่ผมมองทีนี้เมื่อผมจบลงเนี่ยนะครับผมก็เอ่ย ขี่ม้ารอบค่ายอีกนะผมก็บอกว่าการจ่ายเงินเดือนเนี่ยคุณต้องการใช้นโยบายเป็นอะไร pay leader market price หรือ market follower นะครับ เมื่อโจทย์สุดท้ายเนี่ยอย่าลืมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างองค์กร CP All คือ 7-Eleven 7-Eleven เนี่ยมีสาขาทั้งหมด 8,000 สาขา Business strategy ของ 7-Eleven คือต้องการขยายธุรกิจว่าแต่ละปีไปกี่สาขา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย 7-Eleven เนี่ย มีการทำ supply forecasting โดยที่จัดตั้งสถาบันปัญญาภิวัฒน์ขึ้นมา นี่คือความฉลาดของ CP นะคือให้คนเนี่ยมาเรียนรู้งานตัวเองโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ คนพวกนี้จ่ายตังค์เพื่อมาเรียน CP ในขณะเดียวกันคนพวกนี้ก็ถูก CP นำมาใช้งาน โดยที่ไม่ต้องลงเงินอะไรเลย แต่สิ่งที่ปัญญาภิวัฒน์ให้คือความการันตีว่าเมื่อคุณจบแล้วคุณมีงานทำที่ 7-Eleven นะครับ อันนี้คือการทำ supply forecasting ในการเตรียมพร้อม แล้วคนที่ออกจากปัญญาภิวัฒน์เนี่ยคือคนที่ 7-Eleven เนี่ยหล่อหลอมทุกอย่าง เตรียมพร้อมที่มาทำงานให้ 7-Eleven เลย อันนี้คือกลยุทธ์การบริหารบุคคล ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์ของธุรกิจ นะครับ อันนี้คือมุมที่ผมมองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเน้นย้ำตลอดเวลาว่า การบริหารบุคคลเนี่ยมันมีอยู่ประโยคเดียว right number at the right time, right place with the right skill คุณมีจำนวนคนที่เหมาะสมตลอดเวลา ในสถานที่ที่ถูกต้อง และมีความรู้ความสามารถที่ถูกต้องเหมาะสม อันนี้คือ keyword ที่เกิดขึ้น นะครับ และ โดยสรุปของผมก็คือว่าถ้าผมจะบริหารพัฒนาตรงนี้ ผมจะเน้นย้ำเรื่อง supply forecasting กับ demand forecasting ควบคู่กันไป นะฮะในที่ผ่านมาองค์กรทั่วไปเนี่ยจะประสบความล้มเหลว ถ้าเราจำได้อาจารย์จะพูดตลอดเวลาว่า เพราะทำแต่ด้าน demand forecasting ด้านเดียว โดยละเลย supply forecasting นี่คือคำตอบที่ผมจะตอบสำหรับข้อนี้ อันนี้อย่างที่ผมเรียนนะฮะไม่มีใครใครถูกไม่มีใครผิด แต่มันเป็นแนวทางที่แต่ละคนจะคิด นะครับ เราอ้างทฤษฎี เราวิเคราะห์โจทย์ เราอ้างทฤษฎี เรายกตัวอย่าง แล้วเรากล่าวสรุปให้เขา อันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคน นะครับ
ลองให้พี่ป๊อปผ่านนะครับ